พอร์ตเนี้ยมีแค่ 4 กองเอง น้อยเกินไปไม่ได้ครอบคลุมนะครับจำนวนกองก็ซ้ำซ้อน เพราะว่าส่วนที่เป็นหุ้นทั่วโลกเนี่ยมี 2 กอง แต่ว่าอีกกองหนึ่งเนี่ยขาดทุนไป 22%เอ๊ะทำไมมันถึงมีความผันผวนกันขนาดนี้ กองที่เจอหนักสุดเนี่ยขาดทุนไป 33%กว่านะครับ แปลว่าต้องฟื้นไป 50%นะถึงจะแค่เท่าทุนครับ เมื่อมีความไม่แน่นอนในวงการการเงินโลกเนี่ย คนก็ไปลงทุนในทองคำมากขึ้น ราคามันก็ขยับขึ้นมานะครับทำ new all time high แทบจะรายวันเลย แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปใส่สัดส่วนมากเกินไปเดี๋ยวเขาถูกเทลงมานะครับ เราจะเจ็บหนัก สวัสดีครับ พบกับอู่ซ่อมพอร์ต by Treasurist EP ที่ 55 นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับพอร์ตของคุณอัญญา อายุ 43 ปี Life Stage เนี่ยอยู่ในระดับ 4 นะครับ ปานกลางค่อนสูง แต่ว่ารับความเสี่ยงได้ระดับปานกลางค่อนต่ำ ขณะที่รับความเสี่ยงจาก FX ก็ได้ แล้วก็ Commodity ก็ได้นะครับ ก่อนจะไปดูพอร์ตต้นทางกันครับ มีคำถามนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีเงิน 1 ล้านบาท คุณจะจัดพอร์ตแบบไหน คอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ วิเคราะห์โหงวเฮ้งพอร์ตพินาศ 5 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับ มีการจัดพอร์ตตามความเสี่ยงหรือเปล่า ไม่ได้จัดครับ เพราะว่าพอร์ตนี้มีหุ้น 100%เลยจัดไปเต็มๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมาถึงข้อ 2 ด้วยก็คือมี asset class ไม่ครบครับ เพราะว่าก็จะไม่มีตราสารหนี้แล้วก็ไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์ ส่วนที่เป็นหุ้น 100%นะ ก็ไม่ได้กระจายอย่างเหมาะสมนะ พอร์ตนี้มีแค่ 4 กองเองนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้มีจำนวนกองน้อยเกินไปไม่ได้ครอบคลุม เป็นหุ้นทั่วโลกไปแล้วเนี่ย 68% นะ แล้วก็หุ้นไทยเนี่ย 30% มีกองจีนนิดนึง นอกจากนั้นนะจำนวนกองก็ซ้ำซ้อน เพราะว่าส่วนที่เป็นหุ้นทั่วโลกเนี่ยมี 2 กอง ข้อสุดท้ายครับ อันนี้ทำเจ็บหนักนะ ก็คือว่าขาดทุนลึกแค่ไหน กองที่เจอหนักสุดเนี่ยขาดทุนไป 33% กว่า แปลว่าต้องฟื้นไป 50% นะ ถึงจะแค่เท่าทุนครับ ดังนั้นนะครับ พอร์ตนี้ของพี่อัญญานะ ต้องถือว่าพอร์ต 5 กะโหลกครับ ได้ไปเต็มๆ ใครนะครับ อยากรู้ว่าพอร์ตตัวเองเนี่ยมีโหงวเฮ้งกี่กะโหลกนะครับ พิมพ์คำว่าเช็คโหงวเฮ้งพอร์ตมาที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราติดต่อไปเพื่อช่วยเช็คโหงวเฮ้งให้คุณครับ มาดูรายละเอียดพอร์ตนี้กันครับ มี 4 กอง เดี๋ยวเราพาไปดูครบๆเลยนะครับ กองแรกนะ เป็นกองที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับ สัดส่วนเนี่ย 47% เป็นเงิน 460,000 กว่าบาท อันนี้ดีหน่อยนะกำไรขึ้นมา แต่ว่าอีกกองนึงเนี่ยก็หุ้นทั่วโลกเหมือนกันครับ แต่ว่าขาดทุนไป 22% เอ๊ะทำไมมันถึงมีความผันผวนกันขนาดนี้ 2 กองนี้เดี๋ยวเราต้องพาออกนะครับ ไปที่ปลายทางที่ดีกว่า มาถึงกองที่ 3 ครับ อันนี้ลงทุนในจีนนะครับ แต่เป็นจีนที่ขาดทุนลึกเลยนะ ลบไป 33% ขณะที่จีนที่เราแนะนำมาช่วงล่าสุดเนี่ยเขากำไรกันอยู่ กองที่ 4 กองสุดท้ายของพอร์ตนี้แล้วนะครับ ลงทุนในหุ้นไทยนะ เป็นประเภทไทย ESG นะครับ ขาดทุนไปแล้ว 10% ก็น่าเสียดาย ภาพรวมของพอร์ตนี้เนี่ยมีเงินมาให้เราดูนะ ประมาณ 980,000 กว่าบาทนะครับ ขาดทุนไปแล้วประมาณ 4% แต่ข้างในดราม่านะครับ สรุปว่าพอร์ตนี้ต้องล้างพอร์ตครับ มาถึงแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับของพี่อัญญานะครับมีโจทย์มาให้เราด้วยนะ เราก็ช่วยดูให้ส่วนหนึ่งแต่ว่าผู้ลงทุนเนี่ยก็สามารถมีความเห็น มีความอยากจะเพิ่มอยากจะลดได้เราดูให้ได้นะครับพี่อัญญาขอมาว่าขอเพิ่มทองนะเป็น 15%จากปกติเนี่ย 10%เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างอื่นเนี่ยหาลงค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงนะครับไปขยายที่ทองดีกว่า บางส่วนเนี่ยเราตบเข้าไปอยู่ที่ตราสารหนี้ให้มากหน่อยในช่วงนี้นะครับถ้าต่อไปกระจายออกมาได้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งมาดูรายละเอียดพอร์ตกันครับจากต้นทางเนี่ยมี 4 กองนะปลายทางเนี่ยมี 5 กองแล้วนะครับตราสารหนี้นะ 65% เนี่ยมีอยู่ 3 กองนะครับเป็นไทย ESG นะ RMF แล้วก็ SSF อย่างครบถ้วนทุกรูปแบบเลยนะครับ ผลตอบแทนนะยกตัวอย่างเฉพาะกองไทย ESG นะครับย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยบวกไปเกือบ 10% นะครับถือได้ในช่วงนี้ที่เขาลงทุนในตราสารภาครัฐระยะยาวหน่อย มาถึงกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ครับ 15% นะกอง SCB Gold HRMF นะครับ1 ปีย้อนหลังนะบวกไป 31% เลยนะครับ1 เดือน 3 เดือนก็บวกสวยงามแล้วช่วงนี้เขาทำ New All Time High กันรัวๆนะครับยังถือลงทุนได้ กองสุดท้ายแล้วครับยังเหลือตราสารทุนให้ลงทุนได้อยู่นะครับก็ยังเป็น 20% ใน SCB RM CHA ก็คือ China นะครับย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยเขายังบวกอยู่แม้ว่าช่วงใกล้ๆปัจจุบันนี้อาจจะลบลงมาหน่อยก็ไม่เป็นไร ภาพรวมของพอร์ตนี้นะครับมีเงินมาให้เราดูนะประมาณ 950,000 บาทนะครับย้อนหลัง 1 ปีบวกไป 10%ย้อนหลัง 1 เดือน 3 เดือนก็เป็นบวกสวยงาม แต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผลตอบแทนที่นำมาแสดงเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วจบไปแล้วนะครับกองทุนที่แนะนำในวันนี้เนี่ยมีศักยภาพที่ถือลงทุนต่อไปได้ครับ มาถึงช่วงคำถามท้าย EP นะครับคำถามแรกมาจากคุณณัชชาครับถามว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกับของไทยนะครับที่เป็นตัวระยะยาวเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า แล้วก็เรายังสามารถถือลงทุนพวกกองตราสารหนี้ไทยได้ไหมนะครับคำถามแรกตอบก่อนนะครับว่าที่ผ่านมามีความสัมพันธ์กันค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยย่อตัวลงหรือว่าขยับเพิ่มขึ้นเนี่ยของไทยก็จะตามไปด้วยนะครับในภาพรวมนะแต่อาจจะไม่สอดคล้องกันเป๊ะๆเสมอไป แล้วก็ช่วงล่าสุดเนี่ยมีความที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันมากขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐเนี่ยยังสูงอยู่ที่ประมาณ 4% กว่านะครับขณะที่ของไทยเนี่ยอยู่ที่ 2% เท่านั้นเองนะครับพื้นที่ที่จะลงหรือจะขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าย้ำว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่ ส่วนคำถามที่ 2 คือว่ากองทุนตราสารหนี้ของไทยลงทุนได้อยู่ไหม ยังลงทุนได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่สินทรัพย์ประเภทกองทุนหุ้นเนี่ยมีตัวเลือกน้อยลงนะครับ มาพักเงินในกองทุนตราสารหนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็น T+1 นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของภาครัฐมากพอสมควรเนี่ยก็จะเป็นที่พักเงินแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีได้อยู่ครับคำถามที่ 2 ครับจากคุณหมูเด้งนะครับ ถามว่ากองทุนรวมในต่างประเทศนะ จะได้รับผลกระทบบวกหรือลบจากนโยบาย Trump Tariff นะครับ โอ้โห ข้อนี้มันชัดเจนเลยครับว่าได้รับผลกระทบเยอะเลยนะครับ แต่ว่าส่วนที่ได้ประโยชน์ขึ้นมาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าส่วนที่เจอด้านลบเนี่ยก็เป็นประเภทกองทุนหุ้นแหละนะครับ เราจะเห็นว่าหุ้นเทคโนโลยีนะครับก็ลงมาพักใหญ่แล้ว ซึ่งเราก็แนะนำให้ออกมา ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ขณะที่หุ้นยุโรปนะครับ หุ้นจีน หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยก็ถูกกระทบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจีนอาจได้รับผลกระทบน้อยหน่อยนะครับ ยุโรปเนี่ยก็มีความตื่นเต้นเหมือนกัน ดังนั้นพวกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งอะไรที่มันถึงจุดแล้วเนี่ยเราแนะนำให้ออกมา แต่ส่วนที่ได้ประโยชน์นะครับ ก็แน่นอนเป็นกองทุนประเภททองคำซึ่งเมื่อมีความไม่แน่นอนในวงการการเงินโลกเนี่ยคนก็ไปลงทุนในทองคำมากขึ้น ราคามันก็ขยับขึ้นมาทำ new all time high แทบจะรายวันเลยนะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปใส่สัดส่วนมากเกินไปเดี๋ยวเขาถูกเทลงมานะครับ เราจะเจ็บหนัก อาจจะจำกัดไว้ไม่เกิน 20%ในช่วงนี้นะครับ ความจริงเนี่ยมี 10%ก็ถือว่ากำลังดีแล้วในช่วงปกติ แต่ตอนนี้มันโดดเด่นขึ้นมาจริงๆเนี่ยขยายได้ถึง 15% 20%พอจะลงทุนได้ ส่วนกองทุนตราสารหนี้ในประเทศนะครับ ก็ยังเป็นที่พักเงินได้อยู่ถือว่าแทบจะไม่รับผลกระทบจากทรัมป์ tariff ยังเป็นส่วนที่ใช้เป็นสภาพคล่อง แล้วก็ให้ผลตอบแทนในระดับ 2%บวกลบได้อยู่ครับ ท่านใดที่มีคำถามนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะสอบถามมาทางหลังไมค์ได้ทุกช่องทางของ Treasurist ครับ และท่านใดนะครับที่มีพอร์ตการลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหรือเป็นหุ้น เช็คแล้วช็อกนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่ที่ก็ตามนะครับ ส่งมาให้เราช่วยดูแลได้ครับ